สวัสดีครับ และนี่คือ Vintage Wrestling รายการเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารของมวยปล้ำที่จะนำเสนอกันให้เพียงแค่กด Subscribe ไว้ก็จะไม่พลาดแน่นอนครับ และหากว่าท่านมีเรื่องคาใจเกี่ยวกับมวยปล้ำนะฮะก็อย่าเพิ่งถามแต่สามารถหาคำตอบได้ใน description ด้านล่างเลยครับ สัปดาห์สุดท้ายก่อนเข้าสู่เทศกาลปีใหม่นะครับวันหยุดยาวของทั่วโลกเลย ทาง wwe จะมีเหตุการณ์อะไรสำคัญบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ก็เป็นเทปย้อนหลังทั้งสองค่ายเลยนะฮะ คือหลายคนงงว่าทำไมเป็นเทปปกติเนี่ย Raw กับ smackdown เป็นรายการสดครับ แต่เนื่องจากมันเป็นช่วงสัปดาห์คริสต์มาสของฝรั่งนะ เขาก็หยุดพักผ่อนแล้วก็ใช้วิธีบันทึกเทปเอา ใครที่ได้ติดตามใน Facebook ของผมนะ ก็คงจะได้เห็น spoil สำคัญไปแล้วล่ะ ค่ายแดงครับ เปิดรายการมาด้วย Elias นะฮะ ออกมาเล่นกีตาร์ด่าบ๊อบบี้แลสลีย์จนทางแลสลีย์กับเลียวลัสเนี่ยทนไม่ไหวต้องออกมาท้าเจอ เป็นแมตช์ street fight ด้วยครับบ๊อบบี้แลสลีย์แกก็มีเลโก้มากองไว้ที่พื้นเป็นกับดักไว้ด้วยนะเลโก้เนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มๆนะใครเคยเดินเหยียบตอนเด็กนี่โอ้โหน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวฮะ ก็มีเอาลูกโบลิ่งมาอัดกันใต้เข็มขัดด้วยนะแมตช์นี้ก็ค่อนข้างเละเทะหน่อยสุดท้าย Elias ชนะไปครับแบบ entertain คนดูสุดๆเลยทีเดียว ต่อมาชิงแชมป์ tag team ครับ ทีม Revival มีโอกาสได้ชิงกับเจ้าของแชมป์คือแชดเกเบิลกับบ๊อบบี้รูทนะฮะ ก็ทำได้แค่ชิงครับคู่นี้เพราะว่าเจ้าของแชมป์เนี่ยยังรักษาเอาไว้ได้ต่อ หลังฉากก็เป็นบรรดานักมวยปล้ำครับออกมาอวยพรแล้วก็พูดถึงเทศกาลคริสต์มาสกันมีทั้ง Lucha House Party และ B Team ตัดมาเป็นฟินบาเลอร์ครับเจอดอฟซิกเลอร์และดรูแมคอินไทร์เป็นแมตช์สามเศร้านะฮะแมตช์นี้ฟินก็ชนะไปได้แล้วตอนท้ายเนี่ยดรูไม่พอใจครับไปลากดอฟซิกเลอร์มาขู่เข็นสารพัดดอฟก็เลยฉวยโอกาสซิกแซกใส่มันซะเลยวินส์แม็กแมนครับแต่งตัวเป็นซานตาคลอสมาให้ของขวัญกับแฟนๆมวยปล้ำนะครับประกาศ สาม เรื่องสำคัญด้วยกันคืออันนี้ก็ได้ลงข่าวไปใน Facebook แล้วเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวมาพูดอีกรอบหนึ่งเรื่องแรกครับคือดอฟซิกเลอร์กับดรูแม็กอินไทร์จะเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับเป็นแมตช์กรงเหล็กเรื่องที่สองคือจอห์นซีน่าจะมาปรากฏตัวทั้งศึก Raw และ smackdown ตามกำหนดการและเรื่องสุดท้ายที่หลายคนรอคอยครับดิวิชั่นหญิงจะประกาศใช้แชมป์ tag team ของตัวเองในปีหน้า สองพันสิบเก้า คู่ต่อมาครับเป็น tag team หก คนนะฝั่งละ สาม ตัวเต็งของแชมป์เส้นนี้เลยก็คือเบลลี่กับซาชาแบงค์แถมด้วยเอมเบอร์มูนอีกคนหนึ่งเจอกับมิกกี้เจมอลิเซียฟ็อกและดาน่าบรูคเป็นฝ่ายธรรมะชนะไปได้ครับแต่ Riott Squad เนี่ยก็แถมออกมาอัดตอนท้ายด้วย ซึ่ง Riott Squad นี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่เด่นๆในการคว้าแชมป์ tag team หญิงเลยทีเดียวต่อมาเป็นพอลเฮแมนครับออกมาร้องเพลงแล้วก็บอกว่าบร็อกเลสเนอร์จะจัดการกับบรอนสโตแมนให้ได้ใน Royal Rumble ทางด้านบรอนสโตแมนครับผู้ท้าชิงก็ออกมาเลยนะเอาจมูกสีแดงกับเขากวางเรนเดียร์มาสวมให้พอลเฮแมนแล้วก็ล้อเลียน จากนั้นก็บอกครับว่าตัวเขาเนี่ยจะจัดการกับบร็อกเลสเนอร์ก็พูดกันสั้นๆนะฮะไม่ได้มีอะไรมากมากันที่แมตช์ชิงแชมป์หญิงฝั่ง Raw กันบ้างนะฮะ นาทาย่าเนตตี้ของเราก็เข้ารอบมาจากสัปดาห์ที่แล้วได้ชิงกับรอนด้าราซี่ซึ่งทางรอนด้าก็ชนะไปได้ครับแบบเบาๆนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยซี้กันอยู่แล้ว พอชนะเสร็จก็จับไม้จับมือดูแลกันตามปกติ ต่อมาเป็นบังจินเดอร์ครับเจอกับฮีสเลเตอร์ซึ่งปล้ำๆกันอยู่ก็มีซันตาคลอสเดินมาด้านหลังนะฮะแจกของขวัญให้คนดูแล้วก็ขึ้นมา บนเวทีกลายเป็นไรโน่ครับที่ก่อนหน้านี้ออกมาสยบข่าวเรื่องการ retire ของตัวเองนะอัดวิดีโอบอกว่าเขายังไม่ได้ retire ไปไหนและจะปล้ำใน house show ของสมาคม wwe ต่อไป ครั้งนี้ครับไรโน่ก็ออกมาช่วยกับฮีทเลเจอร์จัดการทีมงานของบังจินไปเรียบร้อย สุดท้ายเป็นแมตช์ของเซธโรลลินเจอกับบารอนคอบินครับซึ่งคอบินเนี่ยหมดอำนาจไปแล้วนะฮะส่วนทางเซธก็เพิ่งเสียแชมป์อินเตอร์ไปเรียกได้ว่ามาแบบเซ็งๆทั้งคู่ครับเจอกันเซธก็ชนะปิดรายการ Raw ข้ามมาที่ศึก smackdown กันบ้างนะค่ายฟ้าอาทูธกับคาเมล่าออกมาก่อนเลยก็แต่งตัวต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสเหมือนกันครับมาร้องเพลงให้แฟนๆเตรียมเพลงเสร็จเรียบร้อยกำลังจะร้องไม่ได้ร้องครับแดเนียลไบอันออกมาป่วนบอกว่าพอสักทีเถอะมันไร้สาระอะไรกันอยู่นั่นแหละทำไมวันหยุดต้องมานั่งดูตลกของพวกแกด้วยซานตาคลอสไม่มีจริงหรอกเลิกยกย่องกันได้แล้วจากนั้นครับอาทูธก็เลยบอกว่าฉันชนะ Mixed Match Challenge และได้ออกเป็นคนที่สามสิบใน Royal Rumble ถ้าแกยังเป็นแชมป์อยู่ถึงตอนนั้นฉันจะชนะ Rumble และจัดการกันใน WrestleMania อาทูธกับคาเมล่าก็เต้นกันเลยครับพี่แพ้ก็เลยขออัดซะเลยแถมว่ายังจัดการอาทูธจนนอนนิ่งแบบหมดสภาพจากนั้นเจ้าของแชมป์ wwe ก็เดินจากไปแบบตัวโกงสุดๆมุสตาฟาอาลีครับเจอกับอันดราเดเซียนอัลมัสซึ่งทั้งสองคนนี้จัดว่าโดดเด่นกันเลยทีเดียวครับในการโชว์ฟอร์มพักหลังๆมุสตาฟาอาลีเป็นฝ่ายชนะไปได้ครับแมตช์นี้แล้วก็ต่อมาเป็นแท็กทีมแปดคนอูโซครับรวมทีมกับแอนเดอร์สันและกาโลเจอกับเดอะบาร์รวมกับซานิตี้เป็นทีมอูโซและแอนเดอร์สันกาโลชนะไปด้วยเมจิกคิลเลอร์ตัดมาหลังฉากมุสตาฟาอาลีกำลังเดินอยู่ครับก็มีบรรดานักมวยปล้ำจากทัวร์ไฟไลฟ์มาแสดงความยินดีนะคือมุสตาฟาเนี่ยขึ้นค่ายหลักเต็มตัวไปแล้วนะฮะไม่ต้องปล้ำในดิวิชั่นม่วงแล้วเดินเดินอยู่ไบอันแกก็ผ่านมาอัดด้านหลังครับมุสตาฟาลงไปกองที่พื้นต่อมาเชนแม็กแมนครับมาออกมิสทีวีซึ่งเดอะมิสยังเตื้อไม่เลิกครับอยากให้เชนมาร่วมทีมซะเหลือเกินมิสบอกว่าฉันอยากจะให้นายมาร่วมทีมกับฉันแบบมากๆเลยนะเพราะว่านายนะเก่งที่สุดในตระกูลแม็กแมนถ้าเรามาร่วมทีมกันเนี่ยมันก็จะเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกแน่นอนรู้ไหมว่าฉันไม่เคยได้รับคำชมจากพ่อของตัวเองเลยนะเหมือนกับนายนั่นแหละและทุกวันฉันก็จะตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำยังไงให้พ่อภูมิใจในตัวฉันเรามาจับคู่กันเถอะแล้วเป็นแท็กทีมที่ดีที่สุดในโลกสุดท้ายเชนใจอ่อนเขาบอกลองก็ลองดูแล้วกันเดอะมิสก็เลยได้เฮครับยืนกอดกันหน้าถ้วยเวิลด์คัพต่อมาครับเป็นซามัวโจเปิดศึกกับเจฟฮาร์ดี้นะฮะก็ได้เจอกันสักทีในวันนี้ปล้ำกันอยู่นะฮะโจม้วนหนีลงเวทีไปครับไปตั้งหลักด้านล่างเจฟตามลงไปอัดก็พลาดท่าครับโดนล็อกคอจนหลับคาแขนเลยเป็นฝ่ายของซามัวโจชนะไป คู่สุดท้ายชิงแชมป์ ยู เอส ครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆรู้ผล spoil กันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือนาชินเนี่ยเสียแชมป์ซะแล้วแพ้ต่อรูเซฟไปคนดูก็ตะโกนรูเซฟเดย์เป็นการฉลอง ซึ่งมันก็ยังไม่ได้จบรายการแต่เพียงเท่านั้นนะเพราะว่าตอนหลังฉากเนี่ย เอ เจ Styles ไปเจอกับประธานใหญ่วินส์แม็กแมนที่หน้าห้องทำงานครับ วินส์ถามบอกว่านายคือใครนะ เอ เจ บอกว่ามาถามชื่อผมทำไมผมก็ เอ เจ สไตล์แชมป์สองสมัยของ wwe ไง แล้วก็สร้างบ้านขึ้นมาในศึก smackdown ด้วย วินบอกว่าอยากรู้ว่า เอ เจ ตัวจริงหรือเปล่า เพราะว่าที่นายปล่อยให้ไบอันพังบ้านของนายเนี่ย นายมีหลุมดำและสัตว์ร้ายอยู่ในตัว ฉันอยากจะเห็นสัตว์ร้ายในตัวนายให้เอามันออกมาเลย ว่าแล้วก็ตบหน้าปลุกใจไปทีหนึ่งครับ เอ เจ ก็งงครับ ตั้งสติได้อะไรก็ไม่รู้มาตบก็เลยสวนกลับเข้าไปใส่หน้าวินครับ ลงไปนอนกองปิดรายการ ก็คือต้องบอกว่ามันเป็นเทปนะฮะของสัปดาห์ที่แล้วที่เขาอัดเอาไว้แล้วมาฉายในสัปดาห์นี้มันก็จะ delay กันหน่อย แล้วก็เรื่องราวอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากเนื่องด้วยมันใกล้สู่วันหยุดแล้วครับ ก็คือก็แปลง่ายหน่อยนะเพราะว่าบทพูดน้อยแล้วก็มีแต่แมตช์ปล้ำซะส่วนใหญ่ ก็ถือว่าเป็นการหยุดในเทศกาลคริสต์มาสกับปีใหม่รวบไปเลยครับยาวๆตามธรรมเนียมทางฝั่งตะวันตกเขา ส่วนรายการเราครับไม่ได้หยุดนะฮะสรุปเรื่องราวต่างๆในรอบปี สองพันสิบแปด ซึ่งคลิปเก่าๆที่ลงมาแล้วตลอดเดือนธันวาก็ไปหาชมย้อนหลังได้ทั้งนักมวยปล้ำสุดเซ็งทั้งเรื่องราวของแชมป์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปีนี้ ส่วนเรื่องข่าวต่างๆครับก็แนะนำให้ไปติดตาม Facebook นะเพราะว่าตอนนี้ลงข่าวถี่มากจริงๆลงกันทุกวันเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสิ้นปีพอดีครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ